เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ ไปด้วยได้ไหมโอ้ เสียเต้ยครับ เต้ยประสาทซิ่ง อุ้ย นี่แหละ คนรับรถ สวยงามมากครับ เฮ้ย มาคนเดียววะ เออ ไม่ขับรถไถแล้ววะเออสุดยอด นี่ครับโอ้มันมีที่เป่าฝุ่นด้วยเว้ย เฮ้ย เอ็มพีกระจกเลย โอ้แอร์มันโคตรเย็นเลย
เอ้ย
สุดยอดสุดยอด เต้ยนี่ พัฒนาดีมากครับฝีมืออันนี้เครื่องดูดฝุ่นบ่
เป่าก็ได้
เป่าก็ได้บ่ เออมันน่าซื้อเว้ย เดี๋ยวดูกันแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรานำเสนอนะ เครื่องดูดฝุ่นดิเดี๋ยวใส่เกียร์กัน โอ้ชำนาญการเลยวะ เฮ้ยสุดยอดเลยเว้ย เลิกขับรถไถแล้วบ่
ยัง
อ๋อยังอาชีพนี้ยัง
ก็ไม่มีคนขับก็
อ๋อไม่มีคนขับก็ขับแต่ว่า เองจะไปจำคันนี้เลยใช่ไหม สุดยอดครับ นี่แหละคนเก่งครับทำอะไรเออนี่ว่ารถแรงอะ ใช่ไหม เองขึ้นเกียร์อะไรนี่
เกียร์เดียวเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งบ่ ไม่มีเกียร์ slow บ่
ไม่
เต้ยนี่จะขยันนะ สุดยอด พัฒนาฝีมือมากครับจากขับรถไถก็อยากขับหกล้อก็ได้ขับ นี่ว่ารถแรงไง วิ่งกี่คันอ่ะ
สามคันเอง
สามคันว่ะ เออ เต้ยประสาทซิ่ง
สับสองเลยไหม
เออสับสองเลย เครื่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเต้ยทำไมกระจกมันแตกวะ
ตอนชนกันไง
อ๋อคนนี้เคยชนกันบ่ กระจกแตกครับ
มัวคนมันชน
บ่อ๋อ แต่เองไม่ได้ทำแตกใช่ไหม อ๋อคนก่อนชุดก่อน รถเท่าแก่ครับ นี่ขับเก่งเว้ย สบายๆเลยเนาะ
สบาย
โอ้ มีใบขับขี่ยัง
ยัง
โอ้ยังวะอันนี้ขับในป่าครับไม่จำเป็นต้องใบขับขี่ <laughs> ได้ออกทางนิดหน่อย เฮ้ยสับสองแล้วเนี่ยนี่สามแล้ววะ
เกียร์สี่
อันนี้เกียร์สี่แล้วป่ะ ป๊าดเกียร์สี่แล้วครับ
ช้าดิ
ไม่ช้าหรอกแต่มันเร็วอยู่มันโอเคอยู่ เนี่ย จากไม่เป็นอะไรเลยครับแต่ก่อนนี้ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม รถไถเองก็ไม่เป็นเนาะ ใครสอนให้ไหม
หลายคนอยู่
หลายคนเนาะ เก่งรถไถครับรถไถมืออาชีพเลยเนี่ย ทีนี้ก็มาขับ หกล้อ เลี้ยวไหนมา เลี้ยวขวาป่ะ ไปทางนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ แล้วหน้างานมีรถไถไหม
มี
เกียร์ไหนแล้วเนี่ย
เกียร์สาม
สามแล้ววะอู้สี่ครับ ถึงหกไหมถึงเนี่ย
ไหน
เนี่ยจากนี้ไปถึงหกไหม
ถึง
เอออ่ะ อันนี้ห้าครับห้าแล้ว
อันนี้ แป๊บเดียวเลยเกียร์หก
ว้า รอบเร็วมากครับรอบมันถึงรอบเร็วเนี่ยจะใส่หกแล้วจึ๊บ
หกแล้วนี่
เรียบร้อยหกแล้วครับ โอ้
ดูรถนี่เท่
อันนี้ครับโกโบดี้ครับเดี๋ยวเรามารีวิวครับ USA Army <laughs> รถทหาร ไปอย่างนี้ประมาณถึงไม่4 กิโล
ไม่รู้
ไม่รู้
ตั้งสายสามอ่ะ
อ๋อสายสามเหรออันนี้สายสอง
ที่นู้น
สายสองสายสามประมาณ4 กิโลไปกลับ
ใช่ผม
ใช่แล้วเนาะเอ้ยจากนี้เอ้ยไป5 กิโลไป2.5 กิโลไม่เลี้ยวตรงนี้บ่
เรื่องนี้แหละ
อ๋อเลี้ยวตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมครับ ขับเก่งมากเลยนะดูอะ อันนี้ชะลอครับ ชะลอปุ๊บใส่เกียร์ว่างเกียร์ว่างนะตอนเนี้ยจะเข้าโค้งครับ
ไม่ได้ขับนานแล้ว
สับหนึ่งครับ เฮ้ยสองบ่
เกียร์สี่
โอ้ย <laughs> สับเกียร์สี่เลย ปาด โอ้มันแดงเลยวะห้าสับสี่เข้าโค้งอ่ะ แน่นอนเว้ย เอ้ยสับสี่เลยบ่ โอ้ยแน่นอนแน่นอนอันนี้ได้กี่เที่ยวอันนี้เดี๋ยวมาดูเที่ยวของเต้ยประสาทสิงห์นะครับ ได้แล้วครับ5 เที่ยววิ่งกี่โมง
8 โมงกว่า
ประมาณ 8 โมงครับ4 เที่ยว วันนี้เท่าแก่เขาไม่อยู่ครับเราก็เลยมานั่งดู ภายในนี่เขานอนบนรถบ่
ใช่
อ๋อนอนบนรถครับ โสดบ่ ช่วงนี้โสดครับ
สู
โสดซิงๆเลยเนาะ โสด ไปแล้วครับโอ้ ราดยางครับตรงนี้ทางหมู่บ้าน อันนี้เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์ห้าบ่
เกียร์หก
หกหรอบ่ หกขึ้นเนินครับดีดเนินประมาณความชันอยู่ที่ประมาณ45 องศา <laughs> โอ้ สุดยอดเว้ย เนี่ยใครอยากขับรถหกล้อดั้มอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ก็คือ กว่าเขาจะให้จับกว่าเขาจะมั่นใจว่าขับเป็นเนี่ยต้องใช้เวลานานนะ ต้องมาฝึกกับเขาวันละนิดวันละหน่อย เตยเนี่ยเขาก็ขับรถไถเขาก็โดดขึ้นหกล้อบ้างขอขับบ้างประมาณสักนิดนิดหน่อยหน่อยพอรู้ใส่เกียร์แบบไหนเนาะ ใส่ยังไงเลี้ยวยังไงวงเลี้ยวเป็นยังไง ทีนี้ ก็ เรียนรู้เรื่อยๆครับทีนี้ก็จับมาเรื่อยๆจนเท่าแก่เขามั่นใจครับว่า เออขับได้แล้วเขาก็ปล่อยเลยครับ ปกติเคยเท่าแก่เคยมานั่งคุมเองไหม ไม่เคยเนาะ สุดยอดนะ ถือว่า เป็นอาชีพ ที่ อยู่ในออฟฟิศครับ เป็นอาชีพที่ ระวังซ้ายขวาระวังหน้าระวังหลังต้องระวังเขาด้วย ตรงเนี้ยเห็นไหม คนขับรถเขาจะรู้ตรงนี้จะเป็นสี่แยกเขาจะชะลอเลยครับ ชะลอปึ๊บเบรก เขาจะดูนะ เอาใส่ ปลดเกียร์ครับ ใส่เกียร์สี่ต่อเลยครับ ปึ๊บนี่เนี่ยถูกหลักการแล้ว คนขับจะ เขาจะรู้หลักการ เขาก็จะมีโทรศัพท์บอก GPS ว่าที่ตรงไหนเนาะ <laughs> ทันสมัยมากครับ ตอนนี้ สุดยอดเลย เนี่ยรักษารถให้เท่าแก่ดีมากเลย ไม่มีฝุ่นครับ รถก็ไม่มีฝุ่นเลยนะอันนี้ น่าจะเท่าแก่น่าจะสั่งมาให้ดูดฝุ่น เฮ้ยหมา <laughs> ไกลเหมือนกันครับอันนี้ไม่ใช่2 กิโลแล้วเนี่ย3 กิโลแล้วได้นี่ เฮ้ยมีงานทำตลอดปะ หยุดบ้างมีไหมไม่มีปะ
หยุด
หยุดเท่าแก่เขาก็ให้ไปทำนู่นทำนี่ปะ ขับรถไถ
เขาจะไปเก็บงานให้อื่นทีหลัง
เขาเอ๊ะ
ที่เสร็จเขาจะเก็บงานให้อื่น
อ๋อเทเสร็จปุ๊บเองเป็นคนไปเก็บงานอันนี้ให้เขาดันแบบเสยๆไปก่อนเนี่ย คนเก่งไง คอยเก็บงานให้กับรถไถที่เขาไม่เป็นครับ ไม่ค่อยเป็น คนเนี้ยเขาจะไปเก็บงานให้ อันนี้ก็อาชีพขับหกล้อแล้วครับ ในอนาคตถ้าคนขับรถไถเก่งๆเขาก็ไม่ต้องลงไปแล้วครับ ก็ปรับระดับมาอีกระดับหนึ่งก็คือเย็นเย็นฉ่ำครับ ทำงานในออฟฟิศ อันนี้ลงเนินครับ ลงเนินห้ามใส่เกียร์ว่างนะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายมากใช่ไหม เขาไม่ให้ใส่เกียร์ว่างนะปกติ บางคนคิดว่าการใส่เกียร์ว่างลงเนินเนี่ยจะประหยัดเชื้อเพลิงมันไม่ใช่ครับ มันอันตรายมาก ก็คือเวลาเบรกฉุกเฉินมานี่จะ ไม่อยู่รถยิ่งรถหนักด้วยอ่ะไหลไปเลยนะ เพราะว่า เบรกไม่อยู่แน่นอน ห้ามใส่เกียร์ ว่าง ตรงนี้จะเป็นสี่แยกแล้วนะ โอ้ยอมรับมาก ฝีมือครับ พิมพ์อยู่กี่เดือนแล้ว2 เดือนแล้วปะ
นานแล้ว
3-4 เดือนแล้วปะ
ไม่รู้
มีงานทำตลอดครับทีมงานนี้ โอ้ดู เต้ยประสาทซิ่ง ก็เลยกินเหล้าหรอวะ
อย่า
อ๋อ <laughs> ลงทุนมาเยอะนะวะ อันนี้ถ้า40ลงคอเนี่ย สุดยอด
หาผมไม่เจอเลยนะ
หาไม่เจอครับถ้า40ลงคอเนี่ยหาไม่เจอเลย เนี่ยตรงนี้จะเป็นสี่แยกครับ ตรงนี้สี่เลนเนี่ย เฮ้ยสับสีเลยนะ
ที่สอง
<laughs> นึกว่าจะใส่สี ออกเกียร์สองได้เฉยเลย รถหนักๆเนี่ยโอ้แน่นอนครับเกือบถึงแล้วครับ นี่แหละสถานที่ที่จะดำครับอยู่ตรงนี้แหละ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ10 นาทีมั้งเนี่ย ทางมันไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่
ทางนี้
วิ่งทางนี้ปะ
แซมวิ่งอ่ะ
แซมวิ่งไปไหน
ไม่รู้ไปทางนี้
เห็นปะ โอ้ไปไหนวะ อ้าวตรงนี้เองก็เทวะเนี่ย
ไม่
ใครเทปะเออไม่ใช่อ๋อ
พวกรถพ่วง
รถพ่วงเข้าโอ้เนี่ยเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ ประมาณถึงไม่50 เที่ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่ะ
น่าจะ
ตรงนี้หัวหน้าโจ้ยเขาจะมางัดต่อครับเขาไม่มีดิน ก็เลยให้ทีมงานนี้มาเท ส่วนมากถ้าโค้งเงี้ยใส่เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์สองป่ะ
ไหน
ถ้าโค้งเงี้ย โค้งอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย เองจะทดเกียร์สองป่ะ
บางครั้งก็เกียร์สามเลย
บางครั้งเกียร์สามเลยป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเกียร์สามเลยป่ะ
เกียร์สามก็ได้
อ๋อ เออเกียร์สามเลยเกียร์สามดันไปข้างหน้าเลยครับ โอ้แปลว่ารถเนี่ยมันแรงใช้ได้เลยนะ บางคันเนี่ย ถ้ารถเก่าๆจะเกียร์สองเกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สามเข้าตรงนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนเด้อเดี๋ยวขอดูฝีมือเองถอยกัน โอ้มาทันกันนี้เลยเว้ย เอ้ยไม่ใช่เอ้ยรอรอสิทธิ์เอง เดี๋ยวไปด้วยเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูฝีมือเองถอยกัน ไป เดี๋ยวมาดูฝีมือเสียเต้ยครับถอยครับ โอ้ประมาณ50เที่ยวได้นี่ชริบ ฝีมือนะ ยอด ห้าดำแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสัมภาษณ์อีก คลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ